ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนิวนะคะ แล้วก็คุณครู
คุณครูพึ่งค่ะ
ค่ะ คุณครูพึ่งนะคะ เมื่อวานนะคะ เด็กๆเรียนรู้กับคุณครูเมย์ไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูเมย์สอนเรื่องอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ คุณครูเมย์สอนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูนิวจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเลือกซื้ออาหารนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูนิวจะพาเด็กๆนะคะ ไปท่องคำคล้องจองก่อนนะคะ เด็กๆฟังจากคุณครูนิวก่อนนะคะ รอบแรก คำคล้องจองอาหารดีมีประโยชน์ อาหารนั้นมีประโยชน์ ไม่มีคุณโทษ คุณค่ามากมาย รสชาติก็มีหลากหลาย บำรุงร่างกายเราให้แข็งแรงรอบที่สองนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูนิวนะคะคำคล้องจองอาหารดีมีประโยชน์ อาหารนั้นมีประโยชน์ ไม่มีคุณโทษคุณค่ามากมาย รสชาติก็มีหลากหลาย บำรุงร่างกายเราให้แข็งแรง ค่ะ รอบที่3เด็กๆอ่านพร้อมกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูนะคะว่าคุณครูพึ่งจะพาเด็กๆนะคะ ไปเลือกซื้ออาหารชนิดไหน ค่ะ เชิญครูพึ่งเลยค่ะ
คุณครูพึ่งจะพาเด็กๆไปเลือกซื้อผักค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราควรจะเลือกซื้อผักแบบไหนค่ะ ก่อนที่ครูพึ่งจะพาเด็กๆไปรู้จักผักนะคะ คุณครูพึ่งมี วิธีการซื้อผัก 5 ข้อมาฝากเด็กๆนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเลือกผักที่สะอาดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตว่าไม่มีคราบดินหรือคราบของสารเคมีนะคะ หรือว่าเชื้อราบนใบค่ะคุณครูนิวหรือว่าผักที่มีกลิ่นฉุนผิดปกตินะคะ เพราะว่าอาจจะมียาฆ่าแมลงได้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะคุณครูนิว เลือกซื้อผักที่มีรอยกัดแทะของแมลงค่ะ เพราะว่าผักที่มีรอยกัดแทะของแมลงนะคะ จะปลอดภัยจากสารเคมีในระดับหนึ่งค่ะคุณครูนิว และข้อที่ 3 นะคะ เราจะเลือกซื้อผักตามฤดูกาลนะคะ เพราะผักที่ออกตามฤดูกาลอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เลือกซื้อผักพื้นบ้านนะคะ เพราะผักพื้นบ้านเนี่ยจะทนต่อโรคและก็แมลงค่ะ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ เราจะเลือกซื้อผักจากแหล่งที่ไว้ใจได้ค่ะ เช่นฟาร์มผักที่เป็นผักออร์แกนิกนะคะ เพราะเราเนี่ยจะมั่นใจได้ว่าเป็นผักที่ปลอดสารเคมีค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูพึ่งจะพาเด็กๆไปเลือกซื้อผักนะคะ ผัก 5 ชนิดค่ะ คุณครูพึ่งจะพาเด็กๆไปเลือกซื้อผักแต่ละชนิดค่ะ ชนิดแรกของเรานะคะก็คือ
แครอทค่ะคุณครูพึ่ง
แครอทค่ นี่คุณครูนิวช่วยตอบแล้วนะคะเราจะเลือกซื้อแครอทยังไงคะวิธีการเลือกซื้อนะคะคุณครูนิวเราจะเลือกซื้อแครอทที่หัวอวบค่ะใหญ่
ค่ะ
ตึงนะคะไม่เหี่ยวนะคะแล้วก็อาจจะมีดินได้เพราะว่าเขามาจากดินเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นผักสดๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณครูนิวค่ะต่อไปค่ะต่อไปก็คืออะไรคะคุณครูนิว
พริกหวานค่ะ
โอ้พริกหวานเราจะเลือกซื้อพริกหวานที่ อวบใหญ่ค่ะแล้วก็เขียวนะคะแต่พริกหวานเนี่ยอาจจะมีสีเหลืองหรือสีแดงได้นะคะเราจะเลือกซื้อหัวที่มีความเข้มค่ะมีสีเข้มๆนะคะต่อไปค่ะคุณครูนิว ต่อไปก็คือ นี่ค่ะเจ้าฟักทองค่ะคุณครูนิววิธีการเลือกซื้อฟักทองนะคะเลือกซื้อฟักทองที่คั่วสดค่ะและผลไม่แตกนะคะ ค่ะผักชนิดต่อไปนะคะคุณครูนิวที่เราจะซื้อกันก็คือกวางตุ้งค่ะ เราจะเลือกซื้อกวางตุ้งที่มีใบสดนะคะ แล้วก็อาจจะมีรอยแทะของแมลงได้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะไม่ได้รับสารเคมีในระดับหนึ่งค่ะ ค่ะผักชนิดต่อไปนะคะคุณครูนิวก็คือถั่วลันเตานั่นเองค่ะเราจะเลือกซื้อถั่วลันเตาที่มีความอวบนะคะมีความอิ่มของน้ำนะคะแล้วก็มีสีเขียวสดเพราะว่าถั่วลันเตาเนี่ยแสดงว่าจะยังสดอยู่ค่ะ และผักชนิดสุดท้ายในวันนี้นะคะที่คุณครูเพิ่งจะพาไปซื้อนะคะคุณครูนิวก็คือกะหล่ำปีค่ะเราจะเลือกกะหล่ำปีที่มีผลสีเขียวนะคะมีความอวบมีความใหญ่นะคะแล้วก็มีความอิ่มของน้ำค่ะคุณครูนิว ค่ะต่อไปนะคะคุณครูนิวคุณครูเพิ่งจะพาไปพบกับคุณครูอีกหนึ่งท่านค่ะคุณครูมิ้มนะคะเดี๋ยวต่อไปคุณครูมิ้มจะมาพาเด็กๆนะคะไปเลือกซื้อผลไม้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมินนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะไปเลือกซื้อผลไม้ค่ะ ผลไม้ชนิดแรกนะคะก็คือ แอปเปิลค่ะ เด็กๆนะคะก็เลือกลูกที่มีผิวเนียนค่ะแล้วก็ผลใหญ่นะคะสีแดงสดค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะก็คือสตรอเบอรี่ค่ะเลือกที่เป็นลูกใหญ่แล้วก็ไม่ช้ำค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือองุ่นค่ะ เลือกที่เป็นพวงนะคะแล้วก็มีรอยกัดแทะของแมลงนิดหน่อยค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะก็คือแตงโมค่ะเลือกที่เป็นผลใหญ่นะคะแล้วก็มีรอยที่ชัดเจนค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะก็คือสับปะรดค่ะ เลือกที่เป็นหัวใหญ่นะคะ มีตาที่ชัดเจนค่ะ และผลไม้ชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือส้มค่ะ เลือกที่เป็นผิวเรียบเนียนนะคะ มีความสม่ำเสมอค่ะ ค่ะ วิธีการเลือกซื้อผลไม้นะคะ ก็จะต้องดูที่มีผิวสดใหม่ค่ะ ขั้วเขียวแล้วก็ยังแข็งค่ะ เปลือกไม่ช้ำหรือดำ ขนาดมีความสม่ำเสมอค่ะ หากมีมดขึ้นตามกิ่งและผลนะคะ ก็แสดงว่าไม่มีสารพิษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการเลือกซื้อเนื้อสัตว์กันค่ะ
เค้กแตก
ค่ะเดี๋ยวคุณครูนิวจะพาเด็กๆนะคะ ไปเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะคะ ชนิดแรกนะคะก็คือ อะไรคะ หมึกนั่นเอง เด็กๆเห็นหมึกนะคะ หมึกตามที่เด็กๆเดินที่ตลาดเด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะ การเลือกซื้อนะคะก็คือจะดูหมึกนะคะ ก็ดูที่ตัว ผิวต้องเป็นยังไงคะ ผิวต้องมีเมือกนะคะ เมือกไม่หลุดไม่ขาดไม่ฉีกขาดนะคะ และหนวดหมึกนะคะต้องแน่นนะคะ แล้วก็ตาของหมึกนะคะ ก็ต้องใสและไม่มี ขี้หมึกนะคะ ที่เป็นสีดำๆนะคะ ซึมออกมานะคะ อันนี้คือการเลือกซื้อหมึกนะคะ เนื้อสัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ค่ะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ เนื้อหมูหรือเนื้อนะคะ เนื้อหมูหรือเนื้อวัวนะคะ วิธีการเลือกซื้อก็คือเด็กๆจะเห็นเนื้อนะคะ จะเป็นชิ้นเนื้อที่สีแดงๆ เนื้อหมูก็ต้องเป็นชิ้นเนื้อที่มีสีแดงๆนะคะ ถ้าหากว่ามีสีเขียวเด็กๆห้ามไปซื้อเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อชิ้นนั้นนะคะ มันก็จะเน่านะคะ ไม่สดสะอาดนะคะ ต่อไป กุ้งนะคะ วิธีการเลือกซื้อกุ้งนะคะ เด็กๆให้ดูตัวกุ้งนะคะ ให้เลือกตัวกุ้งที่เป็นยังไงคะ มีเปลือกแข็ง แล้วก็ไม่อ่อนนะคะ ต่อไป เป็นปูนะคะ วิธีการเลือกซื้อปูก็คือ เด็กๆต้องดูที่ท้องของปูนะคะ ว่าแน่นหรือเปล่า ถ้าแน่นเด็กๆเลือกซื้อได้เลยค่ะ และก็กล้ามของปูนะคะ ไม่หลุดนะคะ เพราะถ้ากล้ามหลุดแสดงว่าปูตัวนั้นนะคะ เป็นยังไงคะ ตายนั่นเอง แล้วก็ดูที่กระดองของปูนะคะ ว่ากระดองมันแตกหรือเปล่า ถ้าไม่แตกเด็กๆเลือกซื้อได้เลยค่ะ เนื้อสัตว์ชนิดต่อไปนะคะ คือไก่ เวลาเด็กๆเลือกซื้อไก่นะคะ เด็กๆต้องดูที่เนื้อไก่นะคะ ว่ามีเปลือกของ หนังของไก่นะคะ ว่าเป็นสีอะไร เป็นสีขาวไหม เป็นสีขาวหรือเปล่า ถ้าเป็นสีขาวสามารถเลือกซื้อไได้เลยค่ะ แล้วก็มีขาไก่ไม่หลุดนะคะ ชิ้นส่วนของไก่ไม่หลุดออกจากตัวไก่นะคะ เด็กๆสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ เนื้อสัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ชนิดสุดท้ายที่คุณครูนิวเตรียมมานะคะ คือปลานั่นเอง แต่ที่คุณครูเตรียมมานี้นะคะ เป็นชิ้นปลานะคะ ปลานะคะจะเลือกชิ้นแบบไหน ถ้าเป็นชิ้นๆให้เด็กๆเลือกเนื้อที่สด เราจะเห็นเนื้อข้างในนะคะ เนื้อมันจะสีสดนะคะ น่ารับประทาน แต่ถ้าเป็นตัวปลา เด็กๆควรจะต้องเลือกซื้อปลาที่มีตาใส นะคะ แล้วก็เกล็ดไม่หลุดนะคะ แล้วก็เนื้อปลา สดสีสดใส แล้วก็เหงือกเป็นยังไงคะ เหงือกแดงปิดสนิทนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนิว คุณครูมิ้น และคุณครูพึ่งนะคะ ได้พาเด็กๆนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเลือกซื้ออาหาร ที่เรียนไปก็มีผักผลไม้นะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ วิธีการเลือกซื้อง่าย ๆ ก็คือเนื้อสัตว์เราก็ต้องดูที่สดและสะอาดนะคะ ส่วนผักและผลไม้เราก็ต้องดูที่ผิวสีสดใสแล้วก็ใบนะคะ สดสะอาดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูนิว คุณครูมิ้นและคุณครูพึ่งนะคะ ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย